ความสุขที่ได้จากการเสพกามนี้ สู้ความสุขที่ได้จากการเสพรูปฌานกับอรูปฌานไม่ได้ รูปฌานก็คือความสงบระดับต่างๆมี4ระดับ อรูปฌานก็มีความสงบ4ระดับ อรูปฌานนี้จะสงบมากกว่ารูปฌานผู้ที่สามารถที่จะฝึกสมาธิ ถือศีลแปดได้ ละเว้นการเสพกาม แทนที่จะเอาเวลาไปดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวก็เอาเวลาไปอยู่วัดไปนั่งสมาธิ เปลี่ยนวิธีหาความสุข จากการหาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสคือกามคุณห้า มาหาความสุขจากความสงบคือรูปฌานกับอรูปฌานแทน ถ้าได้เข้าสู่รูปฌาน ก็จะได้ไป เป็นพรหมเป็นรูปประพรหม พรหมที่มีรูปนะ พรหมที่มีรูปเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเขาว่า รูปประพรหมก็ให้รู้ว่าเป็นเหมือนตอนที่เราเข้ารูปฌานก็แล้วกัน ตอนที่ดวงวิญญาณเราเข้าสู่รูปฌาน ตอนนั้นดวงจิตของพวกเราในขณะที่อยู่รูปฌาน ก็เป็นรูปประพรหม รูปที่พรหมเสพก็มี5อาการด้วยกัน เช่นวิตกวิจารปิติสุข อุเบกขา เอกัคคตารมณ์ นี่คืออาการต่างๆของรูปฌาน ส่วนผู้ที่เสพอรูปเข้าสู่ระดับอรูปฌานได้ ก็จะไม่มีอาการเหล่านี้อยู่ในจิตในใจ จะอยู่กับความว่างที่เหมือนกับอวกาศที่ว่าง นี่คือระดับของรูปฌานจะไม่มีอาการ จะมีแต่ความว่าง ความว่างนี้ ถือว่า เป็นความสุขที่สูงสุด ความสุขที่ได้จากปิติจากสุขนี้สู้กับความสุขที่ได้จากความว่างไม่ได้ นี่คือสภาพของจิตใจของพวกเราที่เราสามารถที่จะ ปรับแต่งได้